สบายดีเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี เมิดทุกผู้ทุกคนเนาะกาได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ กามื้อนี้ บ่าวอ้วนกับบ่าวลีก็สิได้เดินทาง ขึ้นไปบ้านภูสะแทนเนาะก็คือเขาก็จะได้นำเอาสังกะสีนะพี่น้องเนาะ สังกะสีเอาไปให้สร้างที่ว่าจะตั้งเฮือน ของอ้ายลาวบีเนาะก็ ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้ไปจัดแจงแล้วก็ หลังจากที่ว่าซื้อไม้ซื้อ ครบแล้วก็บ่าวลีเพิ่นก็ได้ นำเอาสร้างหั้นไปตั้งเฮือนของอ้ายลาวบีเพิ่นเนาะก็มื้อนี้ทางสร้างเพิ่นก็ได้ พัวพันมาทางบ่าวลีเนาะว่าให้ซื้อสังกะสีมาให้เขาเจ้าจะได้มุงมุงเฮือนของอ้ายลาวบีเนาะก็ บ่าวอ้วนก็บ่ค่อยสบายดีปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเป็นหวัดเป็นไอเนาะก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ได้เบิ่งเนาะก็คือมื้อนี้ก็พอไข้เข้าแด่หน่อยนึงเนาะก็พอดีก็จะได้ขึ้นเมือนำบ่าวลีเนาะเฮาก็จะได้เกียม เอาสังกะสีมาให้ทางสร้างเนาะส่วนว่าเฮือนของอ้ายลาวบีเนาะสร้างเพิ่นจะตั้งแบบใดจะเป็นรูปทรงแบบใดเนาะเฮาก็คอยไปติดตามรับชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้อยู่ระหว่างกลางเดินทางเนาะก็สิบ่เว้าหลายอยากทางเนาะเฮาก็คอยไปพบกันอยู่ที่เฮือน ของอ้ายลาวบีเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อันนี้ครับแก่เชือกแก่ที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ตอนนี้เราก็ได้ เดินทางมาฮอดที่ว่า
โอ้ โอ้ย
เป็นบ้านผู้สะแทนเนาะบ้านของอ้ายลาวบีเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่
ไปเฮือนพุ่นแล้วมาละ
โอ้อันนี้เป็นเมียของเพิ่นเนาะ
ได้ดี
ได้ได้
<laughs> สบายดีเนาะ
สบายดีเด้อ
<laughs> เอาสังกะสีมาให้นี่
ลงมา
พอดี
กับบ่แพ้ที่
เมียเพิ่นมาเนาะ
บ่แพ้นะเดี๋ยวป้า
ได้แล้ว
เพิ่น
เนี่ยป้านี่จักหน่อยนะฮะที่บอกสร้างแกกับเมีย
เฮือนไม้ของเพิ่นจะตั้งอยู่พุ่นพี่น้องเนาะ อยู่เทิงภูเลยพี่น้อง
เราก็ดีเลย นี่
แต่
ไปแกะเชือกแล้ว มีแต่ว่าจักหน่อย
เฮือนเก่าของเพิ่นนี่อยู่ใต้พุ่นเนาะพี่น้องเนาะอยู่ใต้บ้านเพิ่น
ทางลง
อยู่ใต้บ้านเพิ่นแหละพี่น้องเนาะแต่
พยายามเอาเอามาเด้อ
เขาจะตั้งไม้ครับมาตั้งอยู่บนไม้เลยพี่น้องนี่
แม่นก็มา
ตั้งอยู่บนไม้เลยเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็
ไปเฮือนบ่ได้ไปใส่ที่มันนี่
บ่มีทางจะขึ้นไปโตเลยพี่น้องนี่
ไปเจ้าเฮ็ดเฮือน
แม่น่ะ
รถเขาขึ้นมาฮอดแต่บนนี่เนาะ นี่ก็จะได้ให้ทางสร้างเพิ่นนั่นมา ช่วยกันคนเอาสังกะสีนี่
เชือกเรียบร้อยสบายดีครับ
ไปบนเฮือนไม้เนาะ
อ่าสบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดี
โอ้เห็นไว้เนาะ โอ
เฮ็ดมือ
แล้วก็
้
เดียวดิซ้ำนี่เนาะ
เฮ็ดไว้แล้วต้องเฮ็ดยากที่สุดเนาะ
<laughs> เพื่อนพี่น้องเพื่อนใหม่
โอ้บ่ได้ดี
<laughs> อ่า ตอนนี้ใช้สร้างเพิ่น
ทางก็เริ่มเมื่อวานเลยเนาะ
สังกะสีขึ้นเมื่อเนาะ
มือเดียวได้ได้บักอะไร บอกแล้ว
ที่แรกพี่น้อง ทางบ่มีทางจะขึ้นเลยพี่น้องเนี่ย ทางเขาก็จะได้ ไปตามหอมป่าไม้นี่แหละเนาะ โอ้พี่น้อง ตั้งอยู่ยอดอยู่เทิงภูเลยตอนนี้เนาะ
เลขสาม
เดี๋ยวพ่ออ้วนเช่นน้ำพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งมึงเนาะ โอ้สบายดีชะมัวสบายดีเฮาเด้อะ กินน้ำเฮาเด้ <laughs> ชะมัวเอองามเนาะ ได้เฮือนไหมแล้ว <laughs> พี่น้องเนี่ยทางน่ะเนาะ นี่ โอ้ยทาง บ่แม่นทาง พี่น้อง บ่มีทางจะขึ้นมาหาเลยเนาะ นี่ ใหญ่พอสมควรได้พี่น้องเฮือน อืม ตอนนี้ก็จะเป็นทางสร้างพุ่นเนาะไปแบกสังกะสีมาพี่น้อง โอ้ จักมือเรามาตั้งนี่
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่ก็มันนี่สองมือแล้วเนาะ สองมือเลยพี่น้องนี่เปิ่นมา เพราะว่าเขา
มาฮอดนี่ก็
เอา เสาไม้เฮ็ดนี่มัน จะง่ายจะตั้งง่ายกว่าที่ว่าเขาเอาเสาปูนนี่พี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเขาเจ้าตั้งนี่สองมือกับมือนี่เนาะ พอดีเมื่อวานนี่เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็เลย ตั้ง ที่โครงหางไว้เลยเนาะนี่ มื้อนี้เขาเจ้าก็จะได้ เสาใส่ทั้งนี้เนาะ ทั้งนี้แล้วก็ มื้อนี้ก็จะได้มุงอยู่อ่ะ
มุงโ
มุง <laughs> ตอนแรกได้มุงตอนแรกเนาะ เช้าใส่ข้าวหมด บ่ใส่ก็ย่านฝนตกแล้วเนาะเบิ่งฟ้าที่นี่เนาะคือฝนเนาะ
เออ มันเรื่องอะไรก็ว่าวันที่เก้าฝนจะตก
โอ้ พี่น้อง น้องนี่ ตัวนี้เนี่ยบักบักก็จะได้เอาซิวตกไว้บี้แล้วพี่น้องนี่ เขาเจ้าได้บักก่อนเนาะ บักก็เอาซิว ซับๆบอกเนาะนี่ ตัวนี้มันเสาเอาเอาใส่ตัวใด
เสื้อห้องนอน
ใส่ห้องนี้
นอน
โอ้ ใส่อีกเสาหนึ่งเนาะ พอดีนี่ใส่เสาแจ้งนั่นแล้วก็ แจ้งนี่ก็ใส่ ยังพอดีใส่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นห้องนอนอ่ะ
นอน
เป็นห้องนอนเนาะ โอ้พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นห้องโถงห้องกันใหญ่พี่น้องตัวนี้นะ ห้องโถงห้องกันใหญ่ได้พี่น้องเนาะนี่ โถงห้องกันใหญ่ตัวนั้นจะเป็นห้องนอนพี่น้อง กว้างพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ พื้นแหละพี่น้อง เพื่อนเก่าของคนจะไต่พุ่นเนาะ ขึ้นมาอยู่เทิงนี่สวัสดิ์เสวยดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แล้วแหละ
บ่าวอ้วนเสริว ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะบรรยากาศของบ้านเพิ่นเนาะ โอ้สวยงามเด้อพี่น้องเนาะ ทิวทัศน์ธรรมชาติ พี่น้อง นี่ ถือว่าอยู่เทิงสุด หมู่บ้านหมู่เลยพี่น้องเฮือนของเพิ่นน่ะนี่ ต่อไปนี่จะเฮ็ดตั้งบ้านตั้งเฮือนบ่ได้แล้วพี่น้องว่าเป็นภูผาป่าดงใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็ ติดตามสร้างไปนำกันเรื่อยๆเนาะ ว่ามื้อนี้สร้างเพิ่น จะได้มุงหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็กำลังจะใช้เสาแล้วก็กำลัง จะได้แทกใส่ข้าวใส่หยังนะเนาะ ใส่ข้าวใส่หยังแล้วก็เขาเจ้ายังสิได้มุงเนาะ ก็ก็อยากให้แล้วไวแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าท้องฟ้ามื้อนี้ก็มืดครึ้มอยู่พี่น้อง ย้านฝนตกนะพี่น้องเนาะคันฝนตกแล้วเราก็สิไปสิมายากนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราก็คอยติดตามนำกันไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนั้นสร้างก็กำลังจะวัดแทกที่ว่าสังกะสีแทกใส่กับมันว่า จะได้แทกข่าวใส่เนาะเพราะว่าสังกะสีมันนี่ ตัวรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นี่มัน ฟุตนี่มันจะบ่ซ้ำกันเนาะ ตัวสิบฟุตนี่มันจะบ่ฮอดสิบฟุตเนาะหลุดประมาณ สี่ห้าเซนนี่ล่ะเนาะเขาเจ้าก็จะได้แทกแทกแล้วก็จะได้วางไม้ใส่ข้าวหลังจากใส่ข้าวแล้วก็เขาเจ้าก็จะได้มุงเนาะ เนาะ เป็นสังกะสีตัวนี้จะเป็นเหล็ก เหล็กหมวกที่เราจะมาตอกสังกะสีเนาะตอนจะเป็นเหล็ก
เนี่ยเดี๋ยวเธอจะบอกว่าอะไรเนี่ย
เหล็กตะปูเหล็กสามเหล็กสี่เราจะมาตอกใส่ไม้ยึดกันเนาะ สบายดีเนาะสบายดีตึม
เออสบายดี
<laughs> อ้าวอ่านแล้วบีดูคือบ่เห็น
เราก็อยู่เราประมาณ
ฮะ
อยู่กันเด้
อยู่เฮือน
เออ
บ่มาเนาะ
เออ
โอ้ สร้างบ้านนี่เราบ่มาเบิ่งเลยอ่ะ
เนี่ย บ่
บ่มาเลย
เออ
มีแต่เอื้อยมาผู้เดียวเนาะ
เออ
อ๋อ
ที่จะสอนอีกตัวยังแต่นอก ที่สอนอะไร
ลูกนี่ไปโรงเรียนบ่ลูกเนาะ
เออ
ยังแต่ซามัวแต่เห็นซามัวเนาะ
มื้อนี้บ่ไป
อ๋อฮะ
มื้อนี้ลูกบ่ไป
มื้อนี้ลูกบ่ไปโรงเรียน
เออ
เอาเป็นหยังบ่ไป
โอ้
<laughs> บ่บ่อยากไปโรงเรียนเนาะ
อืม
มาเบิ่งเขาเจ้าตั้งเฮือนใหม่เนาะ
แม่นะคือดีใจนะ
อืมดีใจเนาะ
เห็นไหมดีใจ
โอ้
บ่ไป
ดีใจที่ได้เห็นไหมบ่ไปโรงเรียนเลย
เออ
เอ่อบอกลูกไปโรงเรียนโอ้
เออ
มื้อนี้ก็จะได้มุงแล้วมื้อนี้นะสร้างเขาเจ้าว่าจะได้มุงเพราะย้านย้านฝนตก
เออ แม่น่ะ
ย้านมีบ่อนอยู่
แม่น่ะลำบากที่สุดเนี่ยได้
อืม คันถ้าว่ามุงแล้วแล้วก็
สี่ปีห้าปีแล้วเนี่ย
คันถ้าว่ามุงแล้วฝนตกก็สบายแล้ว
แม่น่ะ
แล้วฝามันเอาหยังเฮ็ดฝามันนี่
อันนี้
ไม่ฝาเฮือนนี่น่ะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้มีเลยเข้าไปตัดอ่ะบ่ไป
มีแต่มุงเนาะ
อ่า
อืม
ฮะ
คือบ่ตั้งสิบ่อนเก่าพุ่นตั้งเฮือนน่ะ
นั่น
เออ
เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวพวกบ่ลุกหน่อยเฮ็ดเฮ็ดให้สิตัง <laughs> พ่นนอน
เออบ่บ่ตั้งมาเนาะ
อืม
แต่มาตั้งอยู่นี่เป็นดินของเอื้อยอะดิน
แม่นว่ะ
แม่นดินของบ้านน่ะ
เออของเช้า
ของของแม่เฒ่า
เออ
ของพ่อเฒ่าตั้งอยู่นี่เนาะ
เออ
อ๋อแต่ตั้งอยู่หั่นเขา บ่ให้ตั้งเนาะบ่อนเก่าเนาะ
เขาบอกว่าตั้งแต่พวกนอนตลอดบ่ลุกเทื่อ
โอ้อ้ายละบีบ่อ้ายละบีบ่มานี่ถือว่ามัน
เฮ็ดจะได้เฮ็ด <laughs> มีพวกคือว่ามันมีพวกเนาะลูกไล่คนเนี่ย
ลาว ลาวนอนบ่ตื่นเนาะ
เออ
นอนตลอดบ่เฮ็ดบ่สร้างหยังเนาะ
บ่
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็
ได้สี่ห้าปีลูกไล่คนเอาเฮ็ดจะได้เนาะ
อืม แล้วนี่ก็ได้เฮือนใหม่แล้วก็ เอื้อยก็ชวนลูกอยู่นี่
เออเออ
ทางอาละบีก็ลาวย้อนก็ แต่ลาวย้อน
เรามาอยู่นี่เรามาดีหาดีมาบ่ดีเนี่ยครับ
อืม
บ่สนใจหรอก
แม่นล่ะ ก็สงสารสงสาร
เฮ็ดใบยังยืนเนี่ยเฮ็ดแต่เฮือนน่ะอยู่ เออในบ้านมา
สงสารทั้ง นะลูก ทั้งเด็กน้อยเขาน่ะทั้งน้องน้อยเขาน่ะ
แม่นน่ะ
นะ ก็ดีใจนำครอบครัวของเอื้อยแหละที่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นน่ะเนาะ
เออเออขอบใจ
<laughs> ก็มาหมอสิได้อยู่แล้วเพิ่นไหมก่อนเนาะ
เออเออขอบใจหลาย
<laughs> ก็คาดว่าตืม สองสาม วันนี่ก็จะได้อยู่แล้วพี่น้อง
แม่นน่ะ
เพิ่นไหมน่ะพี่น้องนี่
ได้เข้าได้ไปยังก็บ่มีบ่อนจะเฮ็ดกิน
ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ อื
ลูกไปเข้าโรงเรียนก็บ่สร้างจะไปเนาะ
ม แม่นล่ะ
หมอเฮ็ดเข้าบ่มีเปล่าจะขึ้นมาเฮ็ดอยู่นี่เราก็บ่เฮอแล้ว
แม่นล่ะ เออ
บ่ตุกตักน้ำยังบ่มีอ่ะหมอเฮ็ดข้าวกินก็บ่มีอยู่นั่นเฮาซื้อได้
อ่ะหม้อหม้อ
อันนึงเราบ่เฮอ
ฉันหม้ออยู่เรือนดู
อยู่เพื่อนเฮาเอามาไปเฮ็ดอยู่พี่เขาเราบ่เฮอด้วย
ตัวอาระบีไผเอามา
เออ
เอาหม้อสิมาแต่งกินอยู่พี่
อยู่นี่
ก็บ่ให้มา
เราบ่เฮออ่ะ
เดี๋ยวนี้ถือว่ามัน
เขาไปยืมของเขาของไอ้รถอีแจนอยู่พุ่นเนาะ
อยู่ เออ
ไปยืมพุ่นเนาะ พุตุกสองอันเด้ เอาไว้มื้อตอนเช้าเขาไปนึ่งข้าว สองสามคนนี่กินเนาะก็ไปนึ่ง
เดี๋ยวนี้ถือว่าเครื่องทุกอย่างอยู่ เรือนนั่นถือว่าอ้ายละบีเพิ่นบ่ให้เอามาเนาะ
เราบ่ แม่นอ่ะ
อ๋อพี่น้อง
บ่แม่นเราซื้อแม่นเฮาซื้อเอาไปจ้างเอาไปซื้อได้
อ๋อ
เมื่อวานเฮาก็โทรหาน้องชายอยู่จันนี่น่ะ
แม่นแหละแม่น แม่นนะ
อันนี้อันนั้นมาอยู่พุ่นเนาะเราบ่เอาเอามาอยู่พี่เด้อ ยากไปสุดเนาะ
อ๋อเป็นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ก็คือเดี๋ยวนี้เราจะตั้งเรือนเนี่ยนะพี่พี่น้องเนาะ
เออ
ทางเอื้อยเพิ่นก็ได้นำพาลูกนี่มาเบิ่งสร้างนี่ตั้งเนาะแต่ว่าอ้ายละบีเพิ่นนี่บ่ตื่นเนาะนอนอยู่ตลอดเลยเนาะ
เออแม่นอ่ะ เออ
แต่เครื่องใช้นี่เพิ่นก็ยังบ่ให้เอามาใช้อยู่นี่เนาะ
เออ
แสดงว่าคันตั้งเรือนแล้วแล้วก็ มีแต่เอื้อยกับลูกเพิ่นสิได้ชวนกันอยู่เนาะ
เออแม่นอ่ะ
นะพี่น้องเนาะก็สงสารเพิ่นหลายเนาะ
เออไปพาลูกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
อ๋อ
เอาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนในสี่ห้าปีซอกกินบ่บ่บ่กิน
อือ ซอก คันมีบ่อนจ้างก็ใครคันบ่มีบ่อนจ้างก็บ่ได้เด้เนาะ
เดี๋ยวนี้จ้างมันนึกว่าสี่สิบพันบ่พอกิน <laughs> ซื้อข้าวบ่พอกินเด้
อ่า ก็มีแต่ละได้เรือนดีแล้วก็ชวนลูกกันเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
เออ
เฮ็ดไร่เอาข้าวไปกิน เด้อ
แม่น
พี่น้องเนาะ ก็สงสารทางเอื้อยเพิ่นหลายเนาะ
เดี๋ยวเขาตุ๊กตักน้ำยังบ่มีอยู่พุ่นบ่มีเราก็บ่มาพี่
เดี๋ยวนี้ถ้าว่าได้เรือนแล้วแล้วก็ ทางเอื้อยเพิ่นก็จะได้นำพา ลูกเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่า ผัวของเพิ่นก็อ้ายละเวียนแต่ว่ายังอยู่บนตูบหลังเก่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ ได้ติดตามรับชมนำกันไปซั้นแม่นบ่เนาะสำหรับการที่ว่า เริ่มสร้างบ้าน ของอ้ายลาวบีเพิ่นเนาะบ่แม่นบ้านของอ้ายลาวบีเพิ่นเนาะแต่ก็ลืม อัน ขอ อนุญาตถามชื่อได้ชื่อหยังน่ะ
อีเยือม
ฮะ
อีเยือม
นางเยี่ยม
เออ
เออเฮือนของเอื้อยเยี่ยมเพิ่นน่ะบ่แม่นเฮือนของอ้ายลาวบีเด้พี่น้องเนาะ แต่ก็คือทางอ้ายลาวบีเพิ่นก็จะได้อยู่เฮือนหลังเก่าหั่นก็ แต่ ต่อไปก็บ่ บ่จักสิว่าแนวใดเนาะก็คือแยกแยกกันอยู่คน แยกกันอยู่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็คือทางอ้ายลาวบีกับเอื้อย เอื้อยเอื้อยเยือนเนาะ
เออแม่นอ่ะ
เอื้อยเยือนเพิ่นเนาะก็คือตอนนี้ก็ทางเอื้อยเยือนมันก็จะได้ นำพาลูกนี่จะมาอยู่เฮือนใหม่ได้พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอามาตอนมาฝาก ผมมีพี่น้องท่านผู้ชมนี่ได้ติดตามมาชมนำกันแบบส่ำนี้ก่อนเนาะสำหรับการที่ว่า สร้างบ้านของเอื้อยเยือนเพิ่น บ่าวอ้วนก็สิได้รีวิว ไปแต่ละขั้นตอนให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมนี่ได้ตามรับชม นำกันไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าว่าเฮือนของเอื้อยเยือนเพิ่น จะสำเร็จเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ สิได้ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดได้อยู่ไสเฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมก่อนเนาะ ค่อยพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง